สวัสดีค่ะวิฟฟี่ Channel เราจะพา มาดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะ บรรยากาศข้างนอกนะ อากาศอากาศดีมากเลยวันนี้ ข้างหลังนั้นมันจะเป็นเหมือนอ่างสระอ่างน้ำสระวารีอะไรนะเขาก็จะมา พากันมาเดินท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ อืม นะคะ อากาศดีเขาก็ปล่อยลูกบอกหลานบอกลูกบอกหลานมาเที่ยวตรงนี้กันนะคะอืม อ่านี่ค่ะ นะคุณลุงเข้าไปข้างในแล้ว ไม่รู้มีอะไรมั่งอยู่ข้างใน อืม มีอะไรมั่งอยู่ข้างในฮะ เราเข้ามาดูนะ What I? What is?
Do you want an ijsje? You want to drink something?
Yeah.
Maybe.
What they have?
Moet hier kijken op de, de lijst, op de menu.
อันนี้เป็น ที่บริการเครื่องดื่มนะคะ ปกติเขาก็จะมีโต๊ะมีอะไร แต่ทีนี้โควิดเขายังไม่เปิดนะคะ เขาก็ให้แค่บริการแค่เท่าที่มีนะคะ เออเขาไม่ได้ให้เยอะ Pak water water อืม เขาก็จะให้บริการแค่มีนะคะ อืม เห็นไหม ข้างนอกตรงนั้นปกติถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีโคโรนานะคะเขาก็จะทำเก้าอี้เก้าเอโต๊ะให้นั่ง เอ่อดื่มและก็ดูบรรยากาศไปนะคะเออ เพราะมันเป็นสวนสาธารณะนะคะ แต่ทีนี้มันทุกอย่างมันยังไม่ปกติ เขาก็พยายามบริการเท่าที่ทำได้นะคะ แต่ จะไม่ให้แออัดนะคะ ส่วนมากก็มีแค่พวกเครื่องดื่ม พวกเป็นขวดอย่างเงี้ยอย่างเช่นน้ำอย่างเงี้ยแฟนต้าอย่างเงี้ยนะไอศครีมอย่างเงี้ยที่มันง่ายๆนะคะอ่า ก็ อ่า โอ้เห็นไหมเขาเอาโต๊ะเอาไม้ที่เขาเลื่อยเสร็จแล้วเขามาทำก็มาทำโต๊ะแบบนี้นะคะ อันนี้คือไม้ที่เราเห็นที่เขาตัดที่มันล้มนะคะ ไม่รู้กี่ปีนะความยาวอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกะด้วยสายตานะคะ ความกว้าง ประมาณ ประมาณเมตรกว่าๆนี่แหละค่ะความนะประมาณเมตรครึ่งนะ อ่า อันนี้คือคือไม้ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ อืม โอ้ได้สวยๆธรรมชาติดีนะคะอ่า เขาก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะอันนี้คือลวดลายของมันนี่ไหม ดูนี่นี่แกะนะคะ อืม ใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้จะเป็นไม้อะไรจะเป็นไม้เนื้อแข็งแข็งมากเลยค่ะแข็งมากๆเลย อืม สวย นี่แหละบรรยากาศช่วงโคโรนานะคะ เด็ก นักเรียนปิด ปิด ปิด โรงเรียนปิดเอ่อ Pasen vakantie นะคะ คือช่วง holiday Pasen เขาก็ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไม่ได้ เขาก็จะเที่ยวอยู่ภายในเมืองที่เขาอาศัยอยู่นะคะ เขาก็จะเปิดให้ ให้เด็กได้ผ่อนคลายอยู่นะคะ แต่อยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง เราจะให้ดูข้างนอกนะคะ อันนี้คือสวนที่เราเห็นเมื่อกี้นี่เขาก็จะเอาไว้ ให้เด็กนักเรียนมาเรียนรู้นะคะ เห็นไหมเขาเตรียมดินพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว อ่าเขาพอ ฝนลงหรืออะไรลงเขาก็จะเตรียมปลูกแล้วบางอันก็ลงแล้วนะลงเมล็ดพืชไปเรียบร้อยแล้ว เอาไว้เพื่อการศึกษานะคะสำหรับเด็กนักเรียนเพื่อการศึกษา เห็นไหมเขาเปิด nineteen nineteen fifty-seven อันนั้นคือปีที่เขาสร้างขึ้นมานะคะผมจะให้ดูนะคะว่า ปีเขาสร้างขึ้นมาเห็นไหมคะเห็นไหม เนี่ยนี่แหละคือปีที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ ว่าสร้างสวนสาธารณะนี้ขึ้นมาปีนั้นนะ ทุกอย่างที่เขาทำขึ้นมาในสวนสาธารณะตรงนี้เขาจะไว้เพื่อการศึกษาเพื่อท่องเที่ยวนะคะ อ่า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็คุณยายวิฟี่ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันมืดนะคะ มันอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วิฟฟี่ Channel นะคะวิฟฟี่ Channel ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ